น่าจะอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
อยู่ต้นจุดตกอัดยาได้บ่ดู
ตอนนี้เราอยู่ที่ปางช้างให้นะครับ
อันนี้ถ้าลามไปบางเดือนลาม
แวะมาดูช้างตกมันนะครับ เชือกนี้ชื่อว่าพลายฐานทัพนะครับผม ตกมันหนักเลยนะครับ น้ำมันไหลจวบคางเลยนะครับ คือจะจำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้
ลึงทางนี้นะ มับ
กลิ่นหึงเลยนะครับผม
ไม่มี
เขาไปเก็บขี้เก็บยังสมือสิ
ได้ครับเก็บได้ แต่ต้องไหลมันไปข้างล่างก่อน ไหลมันยังไปข้างล่างเขาเก็บ
นี่พุงนี่โอ้โห
ไหลลงไปพุ่นดิ
ครับ
มันก็ไปอยู่นะ
ไป ไม่เป็นขี่ไม่ขี่อย่างนี้
ฮะ
ขี่อย่างนี้
เอาอะไรจังไหนมันจังไปวะ
ไหลไปไหลไปมันก็ไปย่องไปเข้าไปเขาไปเก็บมันไปข้างล่าง
นี่คือช้างตกมันนะครับผม ก็ต้องมีโซ่นะครับ มีปลอกขานะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ทั้งคนทั้งช้างนะครับ ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการทำร้าย ช้างหรือว่าทารุณช้างแต่อย่างใดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
นี่นะ ดีต้องมันเป็นยังไง
มาตัวนี้ไหลแห้งเลยตัวนี้มาอยู่ปลูกมันปลูกไก่สองสามหมื่นไหลแห้ง
จวกๆเลยเนาะ ดูครับ สัญญาณเตือนภัยนะครับ อันตราย
เมื่อกี้คือมาทีมดิโบดี้ต้องใช้รถสูงเลย ต้องหันหน้าเขาเลยรถสูงแรงไปต้องรถสูงลง
โอ้ยยังเก็บกับมาซอยกันไป
ถ้าเราบ่มาใส่กับมา
วันนี้เรามาไกลนะครับผม ถึงปางช้าง ให้เลยนะครับ ปางช้างให้
ก็ผมสั่งผมปูอยู่ น่าจะงานนี้ ยากด้วย แต่เราไม่มาเกิดมาเขาถอยหลังอย่างเดียวเลยถอยหลังเขาเลยดู
ดูน้ำมันไหลจวบคางเลยนะครับผม ตกมันแรงมากนะครับ
แต่ คนมันอยู่
นี่คือพลายฐานทัพนะครับผม พลายฐานทัพ
เล่นอยู่แต่ยู ไม่หกหก ไม่หก
โทษหนึ่งกิโลหน้าคน
เราเคยบอกเราบอกว่าแต่ก่อนดูมันจะพูด
คือเจียงแต่เอวเดิมเลย
บ้า บ้าบ้าบ้าเลย นี่จะขายได้แบบบ้าบ้าบ้า
ถ้าตกมัน
มื้อนั้นบ่มื้อนั้นผมนั่งกินเขาอยู่เนาะยกท่อนไม้ขึ้นมาเนาะ เวียงติดดีขึ้นมาท่อนขึ้นมาแทงฮึดด้วยด้วยยาว แต่
เราดูห่างๆชมห่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม
กล่าวก็โล่งมือหลัง แต่มันหัวง่ายแห้งเลยลุง
บ่เล่นมายังไงเนาะ
แต่ตัวเล่น อยู่ หรือเลยแต่ตัว
โอ้
สัญญาณเตือนภัยมาแล้ว
สัญญาณเตือนภัยมาแล้วครับผม โซยาวด้วยนะครับเมื่อกี้
มัน
เจียงห้อยเนาะ
ก็มันก็
อืม
โสลงลง
นี่แหละครับช้างตกมันนะครับทำไมถึงบอกว่าต้องมี
ก็เหยียบ
โซ่ ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็
มีโซ่เพิ่นหน่อยนึง
ปลอกขานะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
โซ่เพิ่นน้อยๆนึงเนาะ
คือเขาจะจำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตกมันหนักนะครับพลายฐานทัพ เมื่อกี้จะวิ่งไล่นะครับผม ถ้ามาจริงๆเราก็
ธรรมดาของช้างตกมัน
ก็วิ่งอ่ะ
หนีเลยนะครับ
ไม่อยู่ทำไมเนาะ
สัญญาณเตือนภัยแล้วครับดูครับ ดูโหนกเขาจะพองนะครับ พองนี่คือเตรียมการที่จะไล่นะครับผม รับชมรับฟังกันเป็นความรู้นะครับเพื่อศึกษา
แต่ผมมานั่งอยู่สิ
อาการช้างตกมันเป็นอย่างไรนะครับ
เมื่อไหร่สีได้ครับ เมื่อไหร่สี
คอจะแข็งนะครับ
เมื่อไหร่ผมมานั่งอยู่
คอแข็งใบหูจะกลางนะครับไม่กระดิก แล้วก็โหนก
ที่ตามจีนก็เลยสบายเลย
จะยุบพองนะครับจะพองยุบพองยุบนะครับผมเตรียมที่จะ
จีนไปได้หนาเลย บอกกล้าเข้าไปไกล
ทำอันตรายได้ตลอดนะครับผม
ถูกมันนะลุง
รับชมรับฟังกันเป็นความรู้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม
ไปหาการข่าวไปเลย ลุงไปตัดนาหาดตัว
นี่นะ
นาหาดธรรมดาครับเอาให้ไปตัด ธรรมดารถเลย เดี๋ยวนาหาดฟังพี่ถ้าตัดธรรมดา ว่าไปตัดสีต้น หรือว่าในฟ้างามในฟ้ามันพยายามเป็นสี อย่างสีเลยพยายาม
อืม ไปงามทำเนี่ย
ขับพยายามเป็นสีเลย
อืม ไปงาม พายฐานทัพ
ฐานทัพ
มันเฮ็ดใหม่ดีเลย
ใส่อันนั้นอยู่ใส่ ไอ้หยังพลายหยัง
ตันบ่ครับ
ว่าอีกตัวหนึ่งไหม
ประเสริฐบ่
เออ
ประเสริฐอยู่พังงาครับ
อยู่พังงาบ่โอ้อยู่ลายมองตัวนี้สั่ง
ครับ กัปตันประเสริฐ แท่นแก้ว
สร้างหลายตัวเนาะ
เอเชีย อยู่ หลังใหม่อยู่คุณเลยครับ ATM อยู่พังงาหมดครับ
เอ๊ะ เห็นตัวใดมัดไว้บ่งั้น
มาริโอครับมาริโอพ่อพันธุ์เขา พ่อพันธุ์
คือไปอยู่ไสบัดนี้
ครับ
เอาออกไปแล้วสิ
ครับเอาออกมาเขาดมเลยครับเขาดมแล้วก็เอากลับลงไปขึ้นแล้วครับ
พอพันหนาตึบเลยตัวนั้น
โอ้น่ะแรงดีเลยครับ แรงดี
นานตึบแบบทำ
หนาตึบเลยแรงดี
แต่ปลอบสุลอกเท่ากี่
ยอดเลยตัวนั้น
เออปลกแล้ว
สู้เนาะปตาตัดเนาะ
อืม
จริงเนี่ยแบบพึดเนาะ
อืม
แก๊สเนาะ
ขึ้นมาคิว หอกอีกนะ
มันขีดแต่มันจะอะไร
เอาคิดเบิ้ง
ไหลบ่ ไหลอยู่ กินน้ำบ่ กินน้ำเนี่ย กินน้ำไหม
ระบายนะครับ เป็นการระบายฉีดน้ำให้นะครับผม
มันขืนขึ้นมาได้เลย
อากาศร้อนฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
มันขืนขึ้นมาเลย
บ่อยู่แล้วเนาะ
ครับ
โซยาวปะนี่
ขึ้นเฮาก็อยู่ไว้ก็ตกตัว
ต้องรถสูแล้ว
บ่คันมันดันขึ้นมาเฮาอยู่มันก็ตกแล้ว หมู่หลายปานนี้มาก็อยู่ไว้ตกไป
หนามบุตรโอ้ย
ถือว่างาออกไวอยู่ด้วยนี่สั่งตัวนี้
ฐานทัพเลยนะ
งาออกไว
ถึงยูพี่ไม่เอาไป
ฮะ
ผมยู11
ได้บ่
แต่ตัวมันสูง
ตัวใด
เนี่ย
โอ้ แต่มันได้ง่าดิ
ครับ
ง่ามันออกไว
ทำเอาไว้อยู่นี่
ปูลองฉีดน้ำให้นะครับ
นั่นนะ
สั่งมาได้กินน้ำเลย
เชือกนี้ ในหัวว่าจะปล่อยเหมือนกันนะครับ1.8 ล้านใช่ไหม
ครับ
อยู่หรอก อยู่หรอกคุณรุดคุณ
1.8 ล้านนะครับเชือกนี้นะครับ
น้ำเนาะ โอ้ย
พลายฐานทัพ
น่าสวย
เนี่ย
ถูกแล้วเนาะ
สวย
ตัวกับมันขึ้นได้ดอก
<laughs>
ขึ้นมาเอาไปอยู่หัวมันไว้
ไปได้ขี่รถพาหนึ่งกระโดดแท่งทุกคน
ใบหูกลางแล้วครับ
ใช่ใช่ ใช่
งานในบานออกเลยนะครับ
ใช่ใช่ บ่กล้าไว้ใจมึงวะ
มาได้จังไหนเนาะมันสูงปานนี้
ฉีดน้ำให้นี่แม่ยื้อ
ฉีดน้ำให้เรายังมีการที่จะ
เออ
ไม่พอใจ
พอแล้วไม่ต้องฉีดแล้ว บ่เป็นมิตรเลย
นี่แหละครับช้างตกมันนะครับผมอันตรายน่าดูเลยนะครับ
แต่ว่ามองเป็นลามไว้นี่เหมาะแห้งแล้ว
ครับ
อยู่หรอก
ไม่ต้องฉีดแล้วลุงนั่น
เย็นแล้วเย็นแล้ว
พอแล้ว
กินน้ำหรือเปล่า กินน้ำไหม พี่บ่าว พี่บ่าวเอ้ย กินไหมน้ำกินไหม ร้อยร้อยแรงอ่ะ
ร้อยเท้าอ่ะร้อยเท้า
แรงตายนะครับแรงตาย
คอมเมนต์พูดตายอมพลาดครับผม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาดูช้างตกมันนะครับพลายฐานทัพนะครับผม นะครับทดสอบดีมากเลยนะครับ ปุ๊บจะมาอีกแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม จะมานะครับนั่นจะมา ย่องย่องมาแล้วนะครับ
กล้าขึ้นมาหรอกขึ้นมาอะไรหรอก
โอ้ยเขาก็อยู่สูงปานนี้เนาะ
ลากขึ้นมาหรอกอยู่นะ
มากับมืออยู่ไว้ตก
นี่แต่ของแท้ครับผม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
มันปีนขึ้นมาเลยลุง
วันนี้ก็ต้องขอตัวบ๊ายบายท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับผม
ปีนขึ้นมาบางที เราปีนผาบางทีบ่
ขอบคุณครับ
ปุ๊บปีนขึ้นมาเลย
สวัสดีครับ
ครับไอ้ยาวอ่ะโอ้ย มาลดสู่ให้ลงลงลงแง่ ลดสู่ลง เวลาผมกวาดแล้วผมก็ไล่มันไปข้างล่างพูนไล่มันไปก่อนทั้งพูนเขามากราบพูน
ไก่เจ
ไปเด้
ดีก็มันไล่ไป
ครับ